11. ภัททวัคคิยวัตถุ ว่าด้วยภิกษุภัททวัคคี เรื่องทรงแสดงธรรมโปรดภัททวัคคี30 คน ข้อ 36 ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกรุงพาราณสีตามพระอัธยาศัย แล้วได้เสด็จจาริกไปทางตำบลอุรุเวลา เสด็จหลีกจากทางเข้าไปยังไพรสนแห่งหนึ่ง ครั้นเสด็จถึงไพรสนแห่งนั้นแล้วได้ประทับอยู่ณควงไม้ต้นหนึ่ง สมัยนั้นสหายภัททวัคคีประมาณ30 คนพร้อมภรรยาบำเรอกันในไพรสนแห่งนั้นสหายคนหนึ่งไม่มีภรรยา พวกสหายจึงนำหญิงแพทยามาเพื่อประโยชน์แก่เขา ต่อมาหญิงแพทยาได้ขโมยของนี้ไปขณะพวกเขาเผลอเรอมัวบำเรอกันสหายเหล่านั้นเมื่อจะช่วยเหลือเขา จึงเที่ยวตามหาหญิงแพทยาจนไปถึงไพรสนแห่งนั้น ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งอยู่ณควงไม้ต้นหนึ่ง ครั้นเห็นแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ทรงเห็นหญิงคนหนึ่งบ้างไหมพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงย้อนถามว่า กุมารทั้งหลายพวกเธอมีความต้องการหญิงไปทำไม สหายภัททวัคคีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์จึงได้นำหญิงแพทยามาเพื่อประโยชน์แก่เขา ต่อมาหญิงแพทยาได้ขโมยของหนีไป ขณะพวกข้าพระองค์ เผลอเรอมัวบำเรอกันเพราะเหตุนั้นพวกข้าพระองค์เป็นสหายกันเมื่อจะช่วยเหลือเขาจึงเที่ยวตามหา หญิงแพทยาจนมาถึงไพรสนแห่งนี้พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า กุมารทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร การที่พวกเธอจะแสวงหาหญิงหรือแสวงหาตน อย่างไหนจะประเสริฐกว่ากัน การที่พวกข้าพระองค์แสวงหาตนนี่แหละประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าข้า กุมารทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเธอจงนั่งลงเราจะแสดงธรรมแก่พวกเธอ สหายภัททวัคคีเหล่านั้นทูลรับว่าดีละพระพุทธเจ้าข้า ถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนุปุพพิกถาคือทรงประกาศ 1. ทานกถา 2. ศีลกถา 3. สัคคกถา 4. กามาทีนวกถา 5. เนกขัมมานิสังสกถาแก่พวกเขา เมื่อทรงทราบว่าพวกเขามีจิตควรอ่อนปราศจากนิวรณ์เบิกบานผ่องใสจึงทรงประกาศ สามุกกังสิกธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดแก่พวกเขาณที่นั่งนั้นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี พวกเขาได้เห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว รู้แจ้งธรรมแล้ว หยั่งลงสู่ธรรมแล้ว ข้ามความสงสัยแล้ว ปราศจากความแคลงใจ ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์พึงได้การบรรพชา พึงได้การอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พวกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิด แล้วได้ตรัสต่อไปว่า ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานั้นได้เป็นการอุปสมบทของท่านเหล่านั้น ภัททวัคคิยวัตถุ จบ ภาณวารที่2จบ